สำหรับอันนี้ก็ต้อง <coughs> มาพากย์เสียงทีหลังนิดนึง เพราะว่าถ่ายบนเครื่องบินเกรงใจเขานะครับ นี่ก็ ออกเดินทางแล้ว ด้วยสายการบิน KLM ก็หรูหราไฮโซนะ มีหน้าจอส่วนตัว มันเล่นอะไรได้มั่ง เดี๋ยวลองดู เนี่ยแล้วก็แต่ละคนก็จะมีหน้าจอแล้วก็มีรีโมท <coughs> ซึ่ง โอ้ยเสียงไปละ รีโมทมันก็จะ ข้างหลังเนี่ยจะมีคีย์บอร์ด มี เป็นเล่นเกมได้ ด้วย แล้วก็เขาบอกว่าสามารถโทรศัพท์หรือส่งอีเมลอะไรก็ได้ แล้วก็มี หนังให้ดู มีอะไรให้ดูกดเล่นได้สนุกสนาน แล้วก็ นอกจากนั้น เขาก็จะมีแจกหูฟังให้ด้วย เพราะว่ามันจะเป็นแจ็คแปลกๆ 2หัวเสียบ ได้เฉพาะของที่นี่เท่านั้น แล้วก็ มีหมอนผ้าห่มให้ปกติ นี่ก็เป็นพวก ของกินต่างๆ บนเครื่องครับ ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะว่าเครื่องมาจากไทยหรือเปล่า แต่ว่า พวกอาหารนะต่างๆก็เป็นแบบเมนูไทยซะเยอะเลย พวกข้าวผงข้าวผัด อะไรอะมียำยม แบบสไตล์ไทยๆมาก ของก็ ไทยๆแบบ ไอติมวอลอะไรเงี้ย ก็เก๋ๆดี แต่คิดว่ามันมาจากไหนก็คงเติม supply ที่นั่นแหละ นี่มาจากไทยก็เติมจากไทย อันนี้บินผ่านที่ไหนก็ไม่รู้แบบ เป็นเหมือนทะเลทรายหรือภูเขาหินอะไรไม่รู้แบบ กว้างมาก เวิ้งว้าง สุดยอด คือแบบไม่เคย เจออย่างนี้มาก่อน เดี๋ยวต้องกลับไปดู Google Map ว่ามันคืออะไร สวยดี จากนี้เราก็จะลงเครื่องใหญ่ไปต่อเครื่องเล็กที่ Amsterdam ครับ เพื่อที่จะไป ลักเซมเบิร์กต่ออีกทีหนึ่ง โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกัน